สวัสดีครับผม สวัสดี FC พี่ไม้รถขุดมังกรทรัพย์เจริญนะครับ ยามว่างครับ ช่วงแมคโครล้มกองดินนะครับ มาดูจานแบงค์ล้มกองดินนะครับ งาน ผมสระเก่านะครับ นี่ ครับ บรรยากาศนะครับก็ที่เดิมนะครับ ที่เดิมฮะอำเภอ สีคิ้วจังหวัดนครราชสีมานะครับ นี่ รอๆกันไปเลยเจ้าโคมัสุ130 รุ่น 10 MO นะครับ ตัวล่าสุด มีกล้องหลังด้วย ไม่แน่ใจนะครับ ยังไม่แน่ใจว่าเจ้าของเขาจะให้เอาดินมาลงเต็ม เจ้าสระเก่าหรือเปล่านะครับ แต่เมื่อสักครู่นายหน้าสั่งว่าให้ หยุดก่อนนะครับ ให้แมคโครมา ล้มกองก่อนนะครับ นี่ครับบรรยากาศรถดำก็ นี่ครับเจ้า แมวเหมียวนะครับ เสียสมรักแล้วก็ เจ้าคิตตี้นะครับ เสียเหวียนนะครับ แล้วก็ ตาหวานนั่นก็อาจารย์กวางนะครับ แล้วก็ สีเทานั่นก็ FC นะครับ FC ถัดจากนั้นก็ เอ้ย FC ก็พี่สันนะครับ พี่สัน แล้วก็ ถัดจากนั้นก็เป็น115นะครับ NPR พ่อของเสียบอลเสียบอมนะครับ นะฮะ นี่ครับโรแมคโครล้มกองดินนะครับ เอ๊ะทำไมมีควันดำๆนะ เนี่ยมีควันหน่อยๆนะครับ มีเขม่าดำๆหน่อยนะ อุ้ยแมคโครเลี่ยมเลยฝนตก ฝนตกนี่แมคโครเลี่ยมเลยครับ ความไวก็ สุดยอดนะครับ เจ้าโคมัสุ แต่ ก็ยังไม่มั่นใจว่าจะ ความไวเท่ากับค่ายอื่นหรือเปล่านะครับ หรือว่าจะไวกว่าค่ายอื่นนี่ไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่า เรื่องสมรรถนะการขุดนี่ก็คือเจ้า PC 130 นี่ น่าจะไม่เป็นรองใครนะครับ กำลังขุดเขาได้นะครับ ได้กำลังอัดกำลังขุดได้นะครับ นี่ความไว สีสันก็สวยงามครับ สวยงาม หนุ่มแบงก์ก็ หนุ่มจาก อำเภอ ลำดวนจังหวัดสุรินทร์นะครับ หนุ่มแบงค์หรือ หลายๆคนหลายๆท่านในพื้นที่อาจจะรู้จักในนามของ อาเฮิมนะครับ อาเฮิมนี่ก็ <laughs> ถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็ไอ้อ้วนนะครับไอ้อ้วนไอ้บวมครับไอ้บวม นี่บักเฮิมครับบักเฮิม ภาษาท้องถิ่นภาษาพื้นถิ่น สุรินทร์อีสานใต้นะครับ หนุ่มแบงก์ก็ฝีมือดีนะครับ การตัดแนว slope การเก็บงานขุด นาลอกนาก็เรียบนะครับ ฝีมือดีนะครับ การ เก็บมุมสระก็แจ๋วครับ โอเคเลยครับ โอ้ยลมแรงจัง ช่วงนี้ก็จะอยู่กับทีมงานปู่ธเนศนะครับ ก็จะเป็นเจ้าโคมัสุ PC 130 รุ่น 10 นะครับ ส่วนจากโกงที่ขายเจ้ามาร์คทีไปก็ เดี๋ยวหลังสงกรานต์นะครับ เดี๋ยวจะพา FC ชมนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้ชมว่าเป็นรถขุดรุ่นไหนนะครับ เดี๋ยวเรามารอชมกันนะครับ ว่าจะเป็นรุ่นไหน ก็เป็นรถมือหนึ่งแกะกล่องเหมือนกันนะครับ งานเยอะจัดครับ จากโกงจัดแกะกล่องเลย ไวดีครับไวดี นี่ครับให้ดู สระเก่าอีกรอบหนึ่งนะครับนี่ครับประมาณนี้ ขออนุญาตนะครับไม่ได้เดินถ่ายนะครับ โอ้ฝุ่นเข้าตา รถไถไม่อยู่นะครับต้องใช้รถแมคโครนะครับมาล้มกองนะครับ ความไวอาจจะต่างกันนะครับรถไถต้องไวกว่าอยู่แล้วแหละแต่ว่า รถไถไปเก็บงาน ในตัวอำเภอนะครับ ไปเก็บงานเหมาประมาณสัก 5-6 เที่ยวนะครับ นี่ ปีนกองเลยหนุ่มแบงค์ ชึบ เอ๊ะเจ้าของเขาจะให้กลบต้นไผ่เลยบ่ อ่ะก็ พอหอมปากหอมคอนะครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ พี่ไม้รถขุดมังกรทรัพย์เจริญก็เดี๋ยวจะขอลากันไปก่อนนะครับ ฝาก FC กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่ไม้รถขุดมังกรทรัพย์เจริญด้วยนะฮะ อยากชมคลิปแบบไหน อะไรยังไงก็คอมเมนต์มาได้นะครับผม ลาแล้วครับผมสวัสดีครับ